สั่งสตาร์บัคไปเติมไฟให้พี่ๆสตาร์บัคอะเลือกให้หน่อยส่งเมนูอะไรไปเติมไฟดีสี่โมงสิบสองเท่าเดิมเลย ใช่ปะเอ้ยเวลาประจำปะเนี่ยมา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 เอ้ยคิดว่าเวลานี้อาจจะได้กินของหวานหรือเปล่าสวัสดีครับพอดีอยากสั่งเมนูไปเติมไฟให้คนใน TikTok อะครับขอเลือกให้หนึ่งเมนูได้ไหมครับ
เมนูเติมเติมไฟเหรอคะ
อุ้ยเราหัวเราะใช่ครับ
อ๋อพี่ปูสวัสดีค่ะ
อ๋อ ยังไม่เห็นหน้าเลยจำได้เลยเหรอ
อ่า โอเคเห็นผมเมื่อกี้
อ๋อโอเค
ทานช็อกโกแลตไหมคะ
ได้เลยครับเซอร์ไพรส์ให้ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
เมนูนี้คิดว่าคนใน TikTok ไฟลุกแน่นอน เตรียมส่งให้เพื่อนได้เลย
สองร้อยบาทค่ะ รับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมขนมเป็นไหมคะได้
อ่าเท่านี้เลยค่ะปกติเคยเติมไฟใน TikTok ไหมคะ
เคยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าดวง
โอ้
เยอะเหรอ
เยอะมาก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปดูนะ
<laughs> ได้ครับทำไมถึงเป็นเมนูนี้ล่ะครับเหรอ
เมนูใหม่แล้วมันอร่อยมาก อยากจะแบบแนะนำให้ลองทานกันมันสองร้อยดวงแล้วเราอะ
โอเคได้ ศูนย์ ศูนย์จริงด้วยไม่มีไฟกับใครเลย แต่เราจะเติมให้เพื่อนไง อุ๊ยไว
เติมไฟได้กี่ดวงแล้วคะ
ของบูมไม่มีเลยครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ
อ๋อไม่มีเลยเหรอ
อันนี้ไฟลุกเลยไหมครับโอเคขอบคุณครับไปก่อนไปก่อน
ไฟลุกเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เมนูเติมไฟ สองร้อย บาท อันนี้เขาบอกว่าเป็นช็อกโกแลตตัวใหม่ อุ้ยน่ากินมาก ไซส์ใหญ่เลย ลองชิม หืม อร่อย แต่ยังให้ชาเขียวในตำนานอยู่ แต่อร่อยเพราะว่าชอบช็อกโกแลต สั่งสตาร์บัคเติมไฟส่งเมนูนี้ไปเติมไฟให้เพื่อน